ควรให้ทานที่ใด ควรให้ทานในที่ใด นัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ไหนหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ไหนหนอ มหาราช จิตย่อมเลื่อมใสในที่ใด พึงให้ในที่นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก มหาราช ทานพึงให้ในที่ไหนนั่นเป็นข้อหนึ่ง และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมากนั่นเป็นอีกข้อหนึ่ง มหาราช ทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมาก ทานที่ให้แล้วในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ มหาราช ด้วยเหตุนั้นเราจักย้อนถามพระองค์ในปัญหากรรมข้อนั้นบ้าง พระองค์พอพระทัยอย่างใดพึงตอบอย่างนั้น มหาราช พระองค์จะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ณ ที่นี้การยุทธพึงปรากฏเฉพาะหน้าแด่พระองค์ สงครามพึงปะทะกัน ถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ ที่เป็นพราหมณ์ ที่เป็นแพทย์ ที่เป็นสูตร เป็นผู้ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้หัดมือ ไม่ได้รับความชำนาญ ไม่ได้ประลองการยิง เป็นคนขลาด เป็นคนมักสั่น เป็นคนมักสะดุ้ง เป็นคนมักวิ่งหนี พึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์พึงทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่พึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้น และข้าพระองค์ไม่พึงต้องการบุรุษเช่นนั้นแล มหาราช พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร ณ ที่นี้การยุทธพึงปรากฏแก่พระองค์ สงครามพึงปะทะกัน ถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ ที่เป็นพราหมณ์ ที่เป็นแพทย์ ที่เป็นสูตร เป็นผู้ศึกษาดีแล้ว ได้หัดมือแล้ว ได้รับความชำนาญแล้ว ได้ประลองการยิงมาแล้ว ไม่เป็นคนขลาด ไม่เป็นคนสั่น ไม่เป็นคนสะดุ้ง ไม่เป็นคนมักวิ่งหนี พึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์พึงทรงมีพระประสงค์บุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันพึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้น และหม่อมฉันพึงต้องการบุรุษเช่นนั้น มหาราช ฉันนั้นก็เหมือนกัน แม้หากว่ากุลบุตรออกจากเรือนตระกูลไรๆ เป็นผู้บวชหาเรือนมิได้ และกุลบุตรนั้นเป็นผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้ว เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้า ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรนั้นย่อมเป็นทานมีผลมาก องค์ห้าอันกุลบุตรนั้นละได้แล้วเป็นอย่างไร 1. กามฉันทะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 2. พยาบาทอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 3. ถีนมิทธะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 4. อุทธัจจะกุกกุจจะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว 5. วิจิกิจฉาอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว เหล่านี้แลองค์ห้าอันกุลบุตรนั้นละได้แล้ว กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างไร 1. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองศีลอันเป็นของพระอเสขะ 2. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองสมาธิอันเป็นของพระอเสขะ 3. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองปัญญาอันเป็นของพระอเสขะ 4. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองวิมุตติอันเป็นของพระอเสขะ 5. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองวิมุตติญาณทัสนะอันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าเหล่านี้ ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้ว และเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าอย่างนี้ย่อมมีผลมาก ศิลปะการยิงแม่น กำลังเข้มแข็งและความกล้าหาญ มีอยู่ในชายหนุ่มผู้ใด พระราชาผู้ทรงประสงค์ด้วยการยุทธพึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มเช่นนั้น ไม่พึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มผู้ไม่กล้าหาญเพราะเหตุแห่งชาติฉันใด ธรรมะคือขันติและโสรจะ ตั้งอยู่แล้วในบุคคลใด บุคคลพึงบูชาบุคคลนั้นผู้มีปัญญามีความประพฤติเยี่ยงพระอริยะ แม้มีชาติทรามฉันนั้นเหมือนกัน พึงสร้างอาสมอันเป็นที่รื่นรม ยังผู้พหูสูตรทั้งหลายให้สำนักอยู่ณที่นั้น พึงสร้างบ่อน้ำไว้ในป่าที่กันดารน้ำ และสะพานในที่เป็นหล่ม พึงถวายข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าและเสนาสนะ ในท่านผู้ซื่อตรงทั้งหลายด้วยน้ำใจอันผ่องใส เมฆมีสายฟ้าแลบแปลบปลาบ มียอดตั้งร้อยกระหึ่มอยู่ยังแผ่นดินให้โชกชุ่มอยู่ ย่อมยังที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มแม้ฉันใด ทายกผู้มีศรัทธาเป็นบัณฑิตได้ฟังแล้วย่อมจัดหาโภชนาหารมาเลี้ยงวณิพกด้วยข้าวน้ำให้อิ่มหนำ บันเทิงใจเที่ยวไปในโรงทานสั่งว่าท่านทั้งหลายจงให้ท่านทั้งหลายจงให้ดังนี้ และทายกนั้นบรรลือเสียงเหมือนเสียงกระหึ่มแห่งเมฆเมื่อฝนกำลังตกฉะนั้น ทานแห่งบุญอันไพบูลย์นั้นย่อมยังทายกให้ชุ่มชื่น ควรให้ทานในที่ใด นัยยะที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานประจำสกุลวงศ์ข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้นข้าพระองค์ให้เฉพาะหมู่ภิกขุผู้เป็นอรหันต์ หรือปฏิบัติอรหัตตมรรค ที่อยู่ป่าที่ถือบิณฑบาตที่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คหบดีข้อที่จะรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือปฏิบัติอรหัตตมรรคนั้น เป็นสิ่งที่รู้ได้ยากสำหรับท่าน ผู้เป็นคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ผู้ยังมีการนอนเบียดบุตร บริโภคใช้สอยกระแจะจันและผ้าจากเมืองกาสี ทัดทรงมาลาเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทา ยินดีอยู่ด้วยทองและเงิน คหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตร ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้บิณฑบาตเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมากมีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยเหตุนั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยเหตุนั้น เอาละคหบดีท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จะถวายทานในสงฆ์ ไม่ควรห้ามผู้อื่นให้ทาน วัชชะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายต่อสิ่งสามสิ่งคือ ทำอันตรายต่อบุญของทายกคือผู้ให้ ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหกคือผู้รับ และตัวเองก็ขุดรากตัวเองกำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว วัชชะ ผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทานชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งดังนี้แล วัชชะ เราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อหรือน้ำล้างชามก็ตามลงในหลุมน้ำครำหรือทางน้ำโสโครกซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ในนั้นด้วยคิดว่าสัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้ว เราก็ยังกล่าวว่านั่นเป็นทางมาแห่งบุญเพราะการทำแม้เช่นนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกันดังนี้ อีกอย่างหนึ่งเรากล่าวว่า ทานที่ให้แก่ผู้มีศีลเป็นทานมีผลมาก ทานที่ให้แก่ผู้ทุศีลหาเป็นอย่างนั้นไม่ และผู้มีศีลนั้นเป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้าและประกอบอยู่ด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าคือ ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกกุจจะ ละวิจิกิจฉา ประกอบด้วยองค์ห้าคือ ประกอบด้วยกองศีลชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติชั้นอเสขะ ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัสสนะชั้นอเสขะ เรากล่าวว่า ทานที่ให้ในบุคคลผู้ละองค์ห้าและประกอบด้วยองค์ห้าด้วยอาการอย่างนี้มีผลมาก ดังนี้ นาดีหรือนาเลว ภิกขุทั้งหลาย พืชที่หว่านลงในนาที่ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างย่อมไม่ให้ผลมาก ไม่ให้ความพอใจมาก ไม่ให้กำไรมาก ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างเป็นอย่างไร คือ นาในกรณีนี้พื้นที่ลุ่มลุ่มดอนดอนเต็มไปด้วยก้อนหินและก้อนกรวด ดินเค็ม ไถให้ลึกไม่ได้ ไม่มีทางน้ำเข้าไม่มีทางน้ำออก ไม่มีเหมืองไม่มีหัวคันนานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างเหล่านี้เป็นทานไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่มีความรุ่งเรืองมาก ไม่แผ่ไพศาลมาก ประกอบด้วยองค์8อย่างเป็นอย่างไร คือ สมณพราหมณ์ในกรณีนี้เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ มีมิจฉาสังกัปปะ มีมิจฉาวาจามีมิจฉากัมมันตะ มีมิจฉาอาชีวะ มีมิจฉาวายามะ มีมิจฉาสติมีมิจฉาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างอย่างนี้ เป็นทานไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่มีความรุ่งเรืองมาก ไม่แผ่ไพศาลมาก ภิกขุทั้งหลายพืชที่หว่านลงในนาที่ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างย่อมให้ผลมาก ให้ความพอใจมาก ให้กำไรมาก ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างเป็นอย่างไร คือ นาในกรณีนี้พื้นที่ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่เต็มไปด้วยก้อนหินและก้อนกรวด ดินไม่เค็ม ไถให้ลึกได้ มีทางน้ำเข้ามีทางน้ำออก มีเหมืองมีหัวคันนานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างเหล่านี้ เป็นทานมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก แผ่ไพศาลมาก ประกอบด้วยองค์8อย่างเป็นอย่างไร คือ สมณพราหมณ์ในกรณีนี้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะ มีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะ มีสัมมาอาชีวะมีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างอย่างนี้เป็นทานมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมาก ผู้รับทานกับผลที่ได้ นัยยะที่หนึ่ง ลำดับนั้นสัจจกะนิครนทราบว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงบอกพวกเจ้าลิชวีเหล่านั้นว่า เจ้าลิชวีทั้งหลายจงฟังข้าพเจ้า พระโคดมพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ข้าพเจ้านิมนต์แล้วเพื่อฉันในวันพรุ่งนี้ พวกท่านจะนำอาหารใดมาเพื่อข้าพเจ้า จงเลือกอาหารที่ควรแก่พระโคดมเถิด เมื่อล่วงราตรีนั้นแล้วเจ้าลิชวีเหล่านั้นได้นำภัตตาหารประมาณ500สำรับไปให้แก่สัจจกะนิครน สัจจกะนิครนให้จัดของเคี้ยวของฉันอันประณีตในอารามของตนเสร็จแล้ว จึงให้ทูลบอกการแด่พระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดม เวลานี้เป็นการอันควรภัตตาหารสำเร็จแล้ว ครั้งนั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกแล้ว ทรงถือบาตรจีวรเสด็จไปสู่อารามแห่งสัจจกะนิครน ประทับบนอาสนะที่ปูลาดไว้ถวายพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ ครั้งนั้นสัจจกะนิครนถวายภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือของตน ให้อิ่มหนำสำราญแล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ นำพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว สัจจกะนิครนจึงถือเอาอาสนะต่ำ นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ขอบุญและผลบุญในทานนี้จงมีเพื่อความสุขแก่ทายกทั้งหลายเถิด อัคคิเวสนะ บุญและผลบุญในทานนี้อาศัยทักขิเนยบุคคลที่ยังไม่สิ้นราคะโทสะโมหะเช่นกับท่านจักมีแก่ทายกทั้งหลาย ส่วนบุญและผลบุญอาศัยทักขิเนยบุคคลที่สิ้นราคะโทสะโมหะเช่นกับเราจักมีแก่ท่านฉะนี้แล ผู้รับทานกับผลที่ได้ นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายผ้าทอด้วยเปลือกปอถึงจะยังใหม่อยู่สีก็ไม่งามนุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ ราคาก็ถูก แม้จะกลางใหม่กลางเก่าแล้วสีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมาก แม้จะเก่าคร่ำแล้วสีก็ยังไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็ยังเจ็บเนื้อ ราคาก็ถูกมากอยู่นั่นเอง ผ้าเปลือกปอที่เก่าคร่ำแล้วมีแต่จะถูกใช้เช็ดหม้อข้าวหรือทิ้งอยู่ตามกองขยะมูลฝอยนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายภิกขุที่ทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้เพิ่งบวชใหม่เราก็กล่าวว่า มีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอ ที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุมัชฌิมภูมิเมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ ภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้เป็นเถระ เมื่อเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่เลวทรามก็เป็นอย่างเดียวกัน เรากล่าวว่ามีผิวพรรณไม่งามเหมือนผ้าเปลือกปอที่มีสีไม่งามนั้นนั่นแหละ เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งชนเหล่าใดคบหาสมาคมเข้าใกล้ ทำตามเยี่ยงอย่างของภิกขุนั้น ข้อนั้นจะเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์แก่ชนเหล่านั้นเองตลอดกาลนาน เราจึงกล่าวภิกขุนั้นว่า ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเหมือนผ้าเปลือกปอ นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุนั้นรับจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคของชนเหล่าใด ทานนั้นย่อมไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนเหล่านั้น เรากล่าวภิกขุนั้นว่ามีค่าน้อยเหมือนผ้าเปลือกปอมีราคาถูกฉะนั้น เรากล่าวภิกขุนี้ว่ามีผ้าเปลือกปอเป็นคู่เปรียบ อันหนึ่งภิกขุเถระชนิดนี้กล่าวอะไรขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ภิกขุทั้งหลายก็จะว่าให้ว่า ประโยชน์อะไรด้วยคำพูดของท่านซึ่งเป็นคนพาลคนเขลา คนอย่างท่านหรือจักรู้สิ่งที่ควรพูดดังนี้ ภิกขุเถระนั้นถูกเขาว่าให้ก็โกรธแค้นใจ กล่าววาจาหยาบออกมา โดยอาการที่ต้องทำให้ตนต้องถูกสงฆ์ลงอุกเขปนียกรรมในภายหลัง จึงเป็นเหมือนผ้าเปลือกปอเก่าคร่ำที่เขาทิ้งเสียตามกองขยะมูลฝอยฉะนั้นแล